ยืมเบอร์สี่ร้อย
เพิ่นว่าอันมาให้ป้ายืมเงินแหน่เจะฟ้าของกันนับอันให้ให้เหรียญให้ป้าสี่ร้อยแล้วเก็บเงินเก่งเด้ไม่ใหญ่อุ้งอิงนี่ไม่ใหญ่
เนี่ย
ไม่ใหญ่อุ้งอิง
พ่อว้าย
อะไรยัง
ตำรวจ กาดกาด
ทีมสังหาร
ตำรวจ
กาด
พ่อการทีมสังหารนะไม่ใช่สอหอ
ลุงนี้เร็วเจ้า
มื้อนี้พอกันใช่จะขึ้นเวทีบ่นี่
บอบอบอ
ขึ้นขึ้นละเมิดจักบาท
สองพันเอ็ด สอง มันสองพันเอ็ดใช่ไหม
ห้องสองเพลงเสียสองพัน
ไอ้ไอ้รู้สึกว่าไอ้
ใจลูกพี่
ไอ้ต้องไปเป็นบ้าแล้วกันวะ
เพราะว่ามื้อนี้เอาจักสามเพลงสี่เพลง
มันยังตีเรียนได้เนาะ
เอาบ่ทันเป็นบ่
ให้เติมน้ำมันเมื่อซะ มันลึกรอด้าน เติมน้ำมันเมื่อซะ เปิดไฟก่อนได้ไหมอะ
โอ้ยไอเอกตกไฟเปิดไฟให้หนูแน่โอ้ย
เมื่อกี้เราพอเห็นบ้าวเอกไหมฮะ
เปิดเอาเงินมาการใช้สองพันนะ
ว่างานนี้พ่อเอกตกไฟนั่นมาเห็นพ่อเอกอีกแล้ว
พ่อเอกไปใส่ละเอกเอก
อุ๋งอิ๋งพ่อเอกตกไฟ ว้าว
กระเป๋าหมี
หนู
อ๋อหนูเหรอหมีตัวโพลหรือเปล่า
เอากล่องมามีหลามาไทยน้ำเขาแม่
มาเดี๋ยวพี่หมอนถ่ายให้ค่ะ
เออ
น่ารักมากอะ
เออ น่ารักมากเลย
พ่อเอก มันมันย้อนแสงอะ
เออเอาตังค์ใส่เอกอุ้ย
จะได้รวยๆเหมือนอีล่า
โอ้ย แม่คะมันย้อนแสงเดี๋ยวหนูปิ้น ปิ้นทางก่อน
จับมืออีหลานะอีหลาจะได้มันหมาน
โอเค อ่าเดี๋ยวเด้อ
เอามียังไงมีหนวด
หนู
เอาหนูบ่
เรียบร้อยค่ะ
ว่าเอกใช่ละได้กระเป๋ามาใส่หนูแล้ว
โอ้ยอย่ามาเว้าหลายขี้ไล่ก็บักโดอีกจับหนู
ดังบ่ดีขึ้นมันเนาะ
เมื่อกี้ไม่มีไฟนี่ก็หาย
มาแล้วมาแล้ว กินหนูปะ
เย็นยำบ่แหลกดอก
เห็นจังไดเนาะอันนี้
พอดีเลย เมนูหลังห้าน เออ บัวหนู
อุ้ยเอาของเราใส่อันนั้นได้ไหมอะ
ได้นะครับยกที่หนึ่ง
จะหนีบไหม
ขอบคุณค่ะ
โอเค
เอ้ยดี ขอบคุณค่ะ เอาใจเหรอพ่ออีใส่
นี่ครับคนที่เพิ่นคอมเมนต์ในในไลฟ์สดว่าจะเป็นคลิปต่างๆของคุณแม่เอสใช่เมื่อกี้ไม่มีไฟจำได้ครับ ถ้าว่าแม่เอสสมุทรปราการเมื่อกี้ที่มาดอกแม่เอสสมุทรปราการ
นี่นะครับบรรยากาศอบอุ่นมากนะครับ
โอ้
โอเคหนึ่ง
สองอุ้ยสวยมากเลยแม่ แม่สวยกว่าอุ๋งอิงอีก
ตาเหลือง
ตะลึงเลย พ่อฮักลำพูน
อันนี้นี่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 แหวนหนู
โอ้สวัสดีครับ
อันเพิ่นขายตั๋วก่อนนะจ๊ะ
โอเค ขออนุญาตเคลียร์บัตรก่อนนะคะ
อ่า
อุ้งเอียงข้างหลังพ่อ
อุ้ยเอาตังกับพ่อก่อนลูก
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่กาดขายตั๋วก่อนนะจ๊ะ
ไปเย่พี่ตั้งไหน นะครับออกไปรอบๆก่อนนะครับ เพื่อที่เจ้าของงานจะได้อ่า
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณกำลังใจพี่น้อง
อ้าว
เดี๋ยวขอพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ให้ทีมงานนะคะ
ท่านไหนจ๊ะ
ถ่ายเลยค่ะคุณพี่ เดี๋ยว ขอเคลียร์ขายตั๋วก่อนนะคะพ่อแม่แม่
ให้พี่การขายตั๋วก่อนนะ
เคลียร์ขายตั๋วก่อนนะคะ
แต่ว่าตัวนี้ผมขอแค่
ให้เพิ่นขายตั๋วก่อนนะจ๊ะราคาอยู่นี่ล่ะเราบ่ไปใช้ดอก
อาจารย์บาส
พี่บาท
อาจารย์บาส
เป็นบ้าละบอ
ครับ
พร้อมสิอยู่แก่งน้ำหลาหรือยัง
เออ พร้อมยัง
พ่อพ่อแม่แม่ออกไปซื้อบัตรก่อนนะคะ
อาจารย์บาสอาจารย์บาสมันจะต่างกันไหนเบียร์
ขายคาขายคากาแฟโอนก็เป็นโอน อันอันแม่พ่อกันใช่กินกาแฟอยู่จ้ะ
มาแล้วทุกคน
ได้ใช้ตังค์เป็นดอก
มาเด้อขวัญเอ้ย
เอากี่นาที
อันนี้หมดหรือยัง
เอากี่นาทีพี่หมอน
เดี๋ยวก็
เอาเลยพอแล้ว
เดี๋ยวก็เช็คเช้า
เอาห้าไหมเอาเลือกเอาสิบเลือกเอา
เช็คเช้าแล้ว
ไม่เลือกเอาแปด
เอาห้า
ห้าพอแล้ว
เอาห้าพอแล้ว เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่มันมันออกแล้ว
เอาไปต้อมเหรอ
โหลดไม่ไป
มันไอ้นั่น ไม่ มันมันออกแล้วมัน
ไม่ขี่โฆษณาเหรอ
มันโหลดไม่ได้